เปลี่ยนชีวิตจากศูนย์ให้รวยเร็วแบบคนจีน สวัสดีค่ะดิฉันบัณฑิตา พานจันทร์ เคยสังเกตไหมคะว่าบางทีชีวิตของเราก็ไม่ได้ย่ำแย่อะไรขนาดนั้นหรอกค่ะ แต่เราแค่ขี้เกียจเกินไป ทุกอย่างที่เราอยากมีอยากเป็นอยากทำอยากได้ มักจะถูกซ่อนอยู่หลังคำว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยทำมีสุภาษิตจีนเขาได้กล่าวเอาไว้ว่า เวลาที่ดีที่สุดในการปลูกต้นไม้ก็คือเมื่อ 20 ปีที่แล้ว และเวลาที่ดีที่สุดรองลงมาก็คือวันนี้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณยังติดคำว่าเดี๋ยวก่อน สุดท้ายก็อาจจะไม่มีวันนี้เหลือให้คุณได้เริ่มอีกเลย บทเรียนข้อที่ 1 ก็คืออย่าผัดวันประกันพรุ่ง เพราะโชคชะตาไม่เคยรอใคร เคยไหมคะที่คุณมีไอเดียดีๆอยู่ในหัวเต็มไปหมด มีแผนการที่คิดมาแล้วว่าถ้าเกิดทำจะต้องปังแน่ๆ แต่สุดท้ายมันก็ยังคงเป็นแค่ความคิด เพราะคุณบอกกับตัวเองว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยทำ และสิ่งที่น่ากลัวกว่าการเริ่มต้นแล้วล้มเหลวก็คือการไม่เคยเริ่มต้นอะไรเลย อย่างที่สุภาษิตจีนได้กล่าวเอาไว้ว่า ลมไม่เคยรอใบเรือที่ยังไม่กาง หมายความว่าโอกาสมีอยู่เสมอนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ลงมือทำคุณก็ไม่มีวันแล่นไปข้างหน้า คุณอาจจะนั่งมองโอกาสผ่านไปต่อหน้าต่อตา แต่ทำอะไรไม่ได้เลย เพราะว่าคุณยังลังเล คุณยังกลัว คุณยังไม่พร้อม และในขณะที่คุณยังจมอยู่กับคำว่าเดี๋ยวก่อน โลกใบนี้ก็หมุนต่อไปโดยที่ไม่มีคุณนั่นแหละค่ะ มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งของพ่อค้าชาวจีนในยุคโบราณที่วันหนึ่งเขาเดินทางไปยังตลาดเมืองใหญ่ แล้วก็พบว่ามีสมุนไพรชนิดหนึ่งที่ถูกขายในราคาถูกผิดปกติ เขารู้เลยว่าสมุนไพรนี้หายาก และถ้าเกิดว่าเก็บไว้ขายในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า มันก็จะมีราคาสูงขึ้นหลายเท่า แต่แทนที่จะตัดสินใจซื้อทันที เขากลับลังเลคิดว่าเอ๊ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยกลับมาซื้อดีกว่า แต่พอถึงวันรุ่งขึ้น สมุนไพรทั้งหมดถูกพ่อค้าคนอื่นซื้อไปแล้วค่ะ แล้วก็ไม่กี่เดือนต่อมามันก็มีราคาสูงขึ้นอย่างที่เขาคาดไว้ แต่สำหรับเขาแล้วมันสายเกินไปแล้วค่ะ นี่คือบทเรียนสำคัญที่บอกว่าโอกาสไม่เคยรอใคร คุณไม่มีสิทธิ์บอกให้โลกหยุดเดินเพื่อรอให้คุณพร้อม เพราะว่าโลกใบนี้มีเพียง2ทางเลือกเท่านั้นก็คือคุณลงมือทำเดี๋ยวนี้หรือว่าคุณจะนั่งเสียใจทีหลัง คนสำเร็จไม่ใช่คนที่เก่งที่สุด แต่คือคนที่ลงมือทำเร็วที่สุด ลองสังเกตดูนะคะ คนที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่คนที่ฉลาดกว่าคุณเสมอไป บางคนอาจจะรู้เรื่องน้อยกว่าคุณด้วยซ้ำ แต่พวกเขามีสิ่งที่คุณไม่มีนั่นก็คือความเร็วในการตัดสินใจค่ะ คนจีนเขามีแนวคิดที่ว่า โอกาสก็เป็นเหมือนน้ำ น้ำไหลผ่านมือเร็วแค่ไหน โอกาสก็ไหลผ่านเร็วแบบนั้นเช่นกัน ถ้าคุณมัวแต่กลัวว่าจะเปียก คุณก็จะไม่มีวันได้ดื่มมัน ถ้าเกิดคุณอยากจะเริ่มธุรกิจ แต่คุณบอกว่าเดี๋ยวก่อน ขอให้รอมีเงินมากกว่านี้ก่อน ถ้าคุณอยากจะพัฒนาตัวเอง แต่คุณบอกว่าเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวขอให้ชีวิตว่างก่อน ถ้าคุณอยากจะลงทุน แต่คุณบอกว่าเดี๋ยวก่อน ขอศึกษาให้มากกว่านี้ก่อน แล้วสุดท้ายเป็นยังไงคะ สุดท้ายคุณก็จะพบว่าคุณใช้เวลาทั้งชีวิตไปกับการรอ แล้ววันหนึ่งคุณก็จะเห็นคนที่กล้าตัดสินใจเดินหน้าไปก่อนคุณ พวกเขาอาจจะเริ่มต้นด้วยเงินน้อยกว่า มีความรู้เท่าคุณก็ได้ หรืออาจจะเจอปัญหาเยอะกว่าคุณ แต่สิ่งที่แตกต่างกันก็คือ พวกเขาเริ่มทำ และพวกเขาก็กำลังไปข้างหน้า ในขณะที่คุณยังอยู่ที่เดิม คำว่าเดี๋ยวก่อนคือคำโกหกที่คุณใช้หลอกตัวเอง คนส่วนใหญ่ชอบบอกตัวเองว่าฉันไม่ได้ล้มเหลว ฉันแค่ยังไม่ได้เริ่ม แต่นั่นคือการหลอกตัวเองที่อันตรายที่สุดนะคะ เพราะความจริงก็คือการไม่เริ่มก็คือการล้มเหลวตั้งแต่ยังไม่ได้ลงมือทำ มีสุภาษิตจีนได้กล่าวเอาไว้ว่า คนที่ไม่ก้าวเดินไม่มีวันไปถึงจุดหมาย หมายความว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ก้าวออกไปจากจุดที่คุณยืนอยู่ คุณก็จะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงอะไรได้เลย ลองนึกภาพตัวเองในอีก 5 ปีข้างหน้านะคะ ถ้าคุณยังเป็นคนเดิม ทำแบบเดิมๆ แล้วก็ยังพูดว่าเดี๋ยวก่อน และคุณก็จะกลายเป็นคนที่มองย้อนกลับมาแล้วก็พูดว่ารู้อย่างนี้ทำตั้งแต่ตอนนั้นก็ดีแล้ว แต่ตอนนั้นมันก็คงจะสายเกินไปแล้วล่ะค่ะ ฉะนั้นจงลงมือทำตั้งแต่ตอนนี้ เพราะพรุ่งนี้อาจจะไม่มีอยู่จริง ไม่มีใครรู้ว่าชีวิตจะเกิดอะไรขึ้น พรุ่งนี้คุณอาจจะตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าโอกาสที่คุณเคยมี มันอาจจะหายไปแล้วก็ได้ สิ่งที่คุณอยากทำ คนอื่นอาจจะทำไปก่อนแล้วก็ได้ ชีวิตของคุณไม่สามารถกลับไปแก้ไขอดีตได้ ฉะนั้นจงใช้วันนี้ให้มีค่ามากที่สุด เพราะพรุ่งนี้อาจจะไม่มีอยู่จริง สุภาษิตจีนบอกไว้ว่าอย่ารอให้ไฟดับก่อนค่อยเติมน้ำมัน ความหมายคืออย่ารอให้ทุกอย่างสายเกินไปก่อนที่จะเริ่มลงมือทำ เพราะบางอย่างในชีวิตถ้าเกิดว่าคุณพลาดไปแล้ว คุณก็จะไม่มีวันได้มันกลับคืนมาอีกเลย และที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่ความล้มเหลวนะคะ แต่มันคือการไม่ได้ลองเลยค่ะ ต่อมาข้อ 2 ความขี้เกียจคือต้นทุนที่แพงที่สุดของชีวิต ลองนึกภาพนะคะว่าคุณกำลังใช้ชีวิตไปเรื่อยๆทุกวันโดยที่ไม่ได้มีเป้าหมายที่ชัดเจน คุณรู้อยู่แก่ใจค่ะว่าคุณควรที่จะออมเงิน คุณควรที่จะออกกำลังกาย คุณควรที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หรือว่าพัฒนาตัวเอง แต่ทุกครั้งที่คิดจะทำ คุณก็บอกตัวเองว่าเดี๋ยวก่อน แล้วสุดท้ายคุณก็ไม่ได้ทำอะไรเลยสักอย่าง ปัญหาของการขี้เกียจไม่ใช่แค่วันนี้ไม่ได้ทำ แต่มันคือคุณกำลังสร้างปัญหาให้ตัวเองในอนาคตนะคะ คนที่ในวันนี้ไม่มีเงินเก็บ พรุ่งนี้ก็จะต้องทำงานหนักมากยิ่งขึ้น คนที่วันนี้ไม่ดูแลสุขภาพ พรุ่งนี้ก็จะต้องจ่ายค่ารักษาแพงๆ คนที่วันนี้ไม่ได้เรียนรู้ พรุ่งนี้ก็จะต้องเสียโอกาสให้กับคนที่ขยันกว่า จำไว้นะคะว่าถ้าเกิดคุณเอาแต่พูดว่าเดี๋ยวก่อนในวันนี้ ก็เท่ากับคุณยอมที่จะลำบากในวันข้างหน้า คุณเคยเห็นคนที่อายุ 50-60 ปีที่ต้องทำงานหนักมากกว่าตอนหนุ่มสาวไหมคะ คุณเคยเห็นคนที่เสียใจที่ไม่ได้เริ่มดูแลสุขภาพตั้งแต่เนิ่นๆ จนต้องใช้เงินมากมายมหาศาลมารักษาตัวเองไหมคะ คุณเคยเห็นคนที่ใช้ชีวิตไปวันๆ โดยที่ไม่เคยเรียนรู้อะไรใหม่ แล้วสุดท้ายก็ต้องพึ่งพาคนอื่น เพราะว่าไม่มีทักษะหรือว่าไม่มีรายได้เพียงพอไหมคะ ทั้งหมดนี้เป็นผลมาจากความขี้เกียจในอดีตของพวกเขานั่นเอง อย่างที่สุภาษิตจีนได้กล่าวเอาไว้ว่า อย่ารอให้หิวน้ำก่อนแล้วค่อยขุดบ่อ ความหมายคือถ้าเกิดคุณรอให้เกิดปัญหาก่อนแล้วค่อยคิดหาทางแก้ คุณอาจจะไม่มีโอกาสได้แก้ไขมันแล้ว ความขี้เกียจอาจจะไม่ได้ทำให้คุณเดือดร้อนในทันที แต่มันกำลังสะสมปัญหาที่ยิ่งใหญ่มากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ จนวันหนึ่งคุณจะต้องมานั่งเสียใจทีหลังว่า รู้อย่างนี้ทำไปตั้งแต่ตอนนั้นก็ดีแล้ว อย่างที่สุภาษิตจีนได้กล่าวเอาไว้ว่า น้ำที่ไหลผ่านไปแล้วไม่อาจตักคืนได้ ความหมายก็คือว่าทุกวันที่คุณปล่อยให้ความขี้เกียจครอบงำ คุณกำลังสูญเสียเวลาที่มีค่าไปอย่างไม่มีวันหวนคืนกลับมา ต่อมาข้อ 3 ความสำเร็จไม่เคยเป็นของคนที่รอ แต่เป็นของคนที่ลงมือทำ คุณเคยมีความฝันอะไรบางอย่างไหมคะ อยากจะเริ่มทำธุรกิจ อยากจะเก็บเงินก้อนแรก อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเอง แต่สุดท้ายก็ทำไม่ได้สักที คุณบอกตัวเองว่าเดี๋ยวก่อน ขอให้พร้อมก่อน เดี๋ยวค่อยลงมือทำ เดี๋ยวค่อยให้มีทุนก่อน เดี๋ยวขอให้มั่นใจก่อน ขอให้สถานการณ์ให้มันอะไรอะไรมันดีกว่านี้ก่อน แต่คุณรู้ไหมคะ ในขณะที่คุณรออยู่ตรงนี้ค่ะ มีคนอื่นอีกมากมายที่เขาลงมือทำไปแล้ว พวกเขาอาจจะไม่ได้เก่งกว่าคุณ อาจจะไม่ได้มีเงินทุนมากกว่า อาจจะไม่ได้มั่นใจเท่ากับคุณด้วยซ้ำ แต่สิ่งเดียวที่แตกต่างกันก็คือพวกเขาเริ่มต้นทำทันที และพวกเขาก็กำลังนำหน้าคุณไปไกลแล้วค่ะ โลกนี้ไม่ได้ให้รางวัลกับคนที่คิดว่าจะทำ แต่ให้รางวัลกับคนที่ลงมือทำ อย่างที่สุภาษิตจีนได้กล่าวเอาไว้ว่า ต้นไม้ที่ปลูกวันนี้ก็จะให้ร่มเงาในวันหน้า ความหมายคือถ้าเกิดคุณอยากจะเห็นผลลัพธ์ในอนาคตนะคะ คุณจะต้องลงมือทำตั้งแต่วันนี้ เหมือนอย่างที่แจ็คหม่าสร้างอาลีบาบาตอนที่คนจีนยังไม่รู้จักอินเทอร์เน็ต ถ้าเกิดคุณเอาแต่รอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบก่อน คุณอาจจะต้องรอไปตลอดทั้งชีวิตนะคะ เพราะโลกนี้ไม่มีเวลาที่สมบูรณ์แบบสำหรับการเริ่มต้น มีแต่เวลาที่ดีที่สุด ซึ่งก็คือตอนนี้ล่ะค่ะ เขาบอกว่าเส้นทางหมื่นลี้ก็มักจะเริ่มจากก้าวแรก ความหมายคือไม่ว่าคุณจะมีเป้าหมายใหญ่แค่ไหน มันจะไม่มีวันเกิดขึ้นถ้าเกิดว่าคุณไม่เริ่มก้าวแรก จงอย่ารอให้ฟ้ามืดก่อนแล้วค่อยจุดตะเกียง ก็คืออย่ารอให้สายเกินไปก่อนที่จะลงมือทำ ข้อ 4 ไม่มีอะไรที่ได้มาโดยที่ไม่ต้องจ่ายราคา คุณเคยเจอคนที่อยากรวยแต่ไม่อยากทำงานหนักไหมคะ คุณเคยเจอคนที่อยากจะมีสุขภาพดีแต่ไม่อยากออกกำลังกายไหมคะ คุณเคยเจอคนที่อยากจะประสบความสำเร็จแต่ไม่อยากเสียสละอะไรเลยไหมคะ ถ้าคุณคิดว่าขอชีวิตที่ง่ายแต่ได้ผลลัพธ์ที่ดี ขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ โลกใบนี้ไม่มีอะไรที่ได้มาฟรีๆ ทุกสิ่งที่คุณอยากได้มีราคาที่ต้องจ่ายเสมอนะคะ แต่ปัญหาก็คือคุณเลือกจะจ่ายราคาตอนนี้หรือว่าจะจ่ายในแบบที่เจ็บปวดในวันข้างหน้า จำไว้นะคะว่าการไม่ทำอะไรเลยก็คือการจ่ายราคาที่แพงที่สุด คนส่วนใหญ่คิดว่าถ้าไม่ลงมือทำก็ไม่ได้เสียอะไร พวกเขาคิดผิดมากนะคะ ในขณะที่คุณเลือกที่จะนอนเล่นมือถือ คิดว่าเดี๋ยวก่อนค่อยทำ มีคนอีกจำนวนมากมายที่กำลังอ่านหนังสือ และพวกเขาก็กำลังเก่งขึ้น มีคนที่กำลังสร้างธุรกิจ และพวกเขาก็กำลังเข้าใกล้ความสำเร็จ มีคนที่กำลังออกกำลังกาย และพวกเขาก็กำลังแข็งแรงขึ้นทุกวัน คุณไม่ได้อยู่ที่เดิม แต่คุณกำลังถอยหลังโดยที่คุณไม่รู้ตัวต่างหากค่ะ อย่างที่สุภาษิตจีนได้กล่าวเอาไว้ว่า ทุ่งหญ้าที่ไม่ได้ดูแลก็จะกลายเป็นป่ารก ความหมายคือถ้าคุณไม่ดูแลไม่พัฒนา ในวันหนึ่งชีวิตของคุณก็จะกลายเป็นซากปรักหักพังที่ไม่มีใครอยากอยู่ใกล้ ถ้าคุณอยากจะเก่งขึ้น คุณจะต้องจ่ายด้วยราคาที่เป็นเวลาและก็ความพยายาม ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะรวยขึ้น คุณจะต้องจ่ายราคาด้วยความกล้าและก็ความเสี่ยง ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น คุณจะต้องจ่ายราคาเป็นวินัยและก็การเสียสละ คนจีนมีแนวคิดที่ว่าทองแท้จะต้องผ่านไฟ คนแกร่งจะต้องผ่านบททดสอบ ความหมายคือไม่มีอะไรที่มีค่าโดยไม่ผ่านการหลอมละลาย ไม่มีใครแข็งแกร่งขึ้นได้โดยไม่ผ่านบททดสอบของชีวิต คุณไม่สามารถมีชีวิตที่ง่ายและประสบความสำเร็จไปพร้อมกันได้นะคะ ถ้าคุณอยากจะมีเงินเก็บมากขึ้น คุณพร้อมจะเสียสละการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยหรือเปล่า ถ้าคุณอยากจะมีสุขภาพที่ดีขึ้น คุณพร้อมจะเสียเวลาออกกำลังกายหรือเปล่า ถ้าคุณอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจ คุณพร้อมจะเผชิญกับความเสี่ยงและก็ความล้มเหลวหรือเปล่า ถ้าคำตอบคือไม่ ก็จงรู้ไว้ได้เลยนะคะว่าคุณจะไม่มีวันได้มันมา ถ้าคุณอยากจะข้ามแม่น้ำ คุณก็ต้องเปียกน้ำ ความหมายก็คือว่าถ้าคุณไม่กล้าเผชิญกับความยากลำบาก คุณก็จะไม่มีวันได้ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ และคุณก็มีทางเลือก2ทางนะคะ ตอนนี้อย่างแรกก็คือไม่ต้องทำอะไรเลย แล้วก็ใช้ชีวิตไปวันๆ สบายชั่วคราว แต่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง สุดท้ายชีวิตก็ยังเหมือนเดิม แล้ววันหนึ่งเดี๋ยวคุณจะมานั่งเสียใจว่ารู้อย่างนี้ทำไปตั้งแต่ตอนนั้นก็ดี หรือว่าคุณจะเริ่มจ่ายราคาเพื่ออนาคตที่ดีกว่า ก็คือยอมเหนื่อย ยอมพยายาม ยอมเสี่ยง แต่สุดท้ายคุณจะมีชีวิตที่ดีขึ้น และคุณก็จะขอบคุณตัวเองที่เริ่มลงมือทำ จงอย่าปล่อยให้ชีวิตของคุณเป็นแค่ฝันลมๆแล้งๆที่ไม่มีวันเป็นจริงนะคะ จำไว้นะคะว่าชีวิตที่ดีไม่มีทางลัด ไม่มีปาฏิหาริย์ ไม่มีความสำเร็จที่ได้มาฟรีๆ คุณอยากจะสำเร็จแค่ไหน คุณก็ต้องจ่ายราคามากเท่านั้น ต่อมาข้อ 5 ถ้าคุณไม่ยอมเปลี่ยนแปลง ชีวิตก็จะบังคับให้คุณเปลี่ยน แล้วตอนนี้คุณรออะไรอยู่คะ รอให้ร่างกายพังถึงจะเริ่มดูแลสุขภาพ รอให้เงินหมดถึงจะเริ่มคิดถึงการเก็บออม รอให้ถูกไล่ออกถึงจะเริ่มหางานใหม่ให้ตัวเองอย่างนั้นเหรอคะ แล้วทำไมเราจะต้องรอให้ชีวิตถีบหัวส่งก่อนถึงจะยอมเปลี่ยน ทำไมจะต้องรอให้ปัญหาใหญ่มาถึงก่อนถึงจะเริ่มต้น โลกใบนี้ไม่เคยหยุดนิ่ง ถ้าเกิดคุณไม่ก้าวไปข้างหน้า ก็คือคุณกำลังถอยหลังนั่นเอง ต้นไผ่ที่ไม่เติบโตก็จะถูกโค่นลงมาเป็นฟืน และถ้าเกิดว่าคุณหยุดพัฒนา วันหนึ่งคุณก็จะไม่มีค่าในสายตาโลก ถ้าคุณไม่เรียนรู้วันหนึ่งก็จะมีคนที่เก่งกว่ามาแทนที่คุณ ถ้าคุณไม่ออมเงิน วันหนึ่งคุณก็จะไม่มีอะไรเหลือ ถ้าคุณไม่ดูแลคนที่คุณรัก วันหนึ่งเขาก็จะเดินจากไป ไม่มีใครรอดจากการเปลี่ยนแปลงได้นะคะ แต่คุณเลือกได้ว่าคุณจะเป็นฝ่ายควบคุมมัน หรือว่าจะปล่อยให้มันควบคุมคุณ คนที่รอดไม่ใช่คนที่แข็งแกร่งที่สุด แต่เป็นคนที่ปรับตัวได้เร็วที่สุด ถ้าคุณมองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์นะคะ ไดโนเสาร์เป็นสัตว์ที่แข็งแกร่งที่สุดในยุคของมัน แต่สุดท้ายมันก็สูญพันธุ์เพราะว่ามันไม่สามารถปรับตัวได้ โนเกียเคยเป็นเจ้าแห่งโทรศัพท์ แต่เพราะว่าไม่เปลี่ยนแปลงตามโลก มันก็เลยหายไปจากตลาด หรืออย่างโกดักเคยครองโลกของกล้องฟิล์ม แต่เมื่อโลกเข้าสู่ยุคดิจิตอล พวกเขาก็ไม่ปรับ สุดท้ายเขาก็ต้องล้มละลาย อย่างที่สุภาษิตจีนได้กล่าวเอาไว้ว่า เรือที่ไม่ซ่อมแซมย่อมจมอยู่ในพายุ ซึ่งแปลว่าถ้าเกิดคุณไม่เตรียมตัวล่วงหน้า เมื่อพายุมาคุณก็จะไม่มีทางรอด ถ้าคุณไม่เริ่มต้นสร้างแผนสำรองในชีวิตของคุณในวันนี้นะคะ วันหนึ่งคุณอาจจะกลายเป็นไดโนเสาร์ของยุคนี้ก็ได้ คนที่เปลี่ยนแปลงก่อนจะมีทางเลือกมากกว่า และก็จะมีอำนาจในการควบคุมชีวิตของตัวเอง แต่คนที่รอให้ชีวิตบังคับให้เปลี่ยนก็จะไม่มีทางเลือกมากนัก และมักจะเจ็บปวดกว่าเสมอนั่นเอง จำไว้นะคะว่าอย่ารอให้สายเกินไปก่อนที่จะลงมือเปลี่ยนแปลงตัวเอง ถ้าคุณยังไม่มีเงินเก็บ เริ่มเก็บตั้งแต่วันนี้เลยค่ะ ก่อนที่คุณจะต้องใช้เงินก้อนใหญ่ในยามฉุกเฉิน จงอย่ารอให้ฝนตกก่อนค่อยสร้างหลังคา ความหมายก็คือว่าจงเตรียมตัวก่อนที่ปัญหาจะมา เพราะว่าเมื่อถึงเวลาจริงๆ คุณอาจจะไม่มีโอกาสได้แก้ไขแล้วก็ได้ ต่อมาข้อ 6 คนที่รวยที่สุดไม่ใช่คนที่หาเงินเก่งที่สุด แต่เป็นคนที่กล้าตัดสินใจเร็วที่สุด คุณเคยเห็นไหมคะ คนบางคนทำเงินได้เป็น10ล้าน100ล้าน ไม่ใช่เพราะว่าพวกเขาหาเงินเก่งที่สุดนะคะ แต่เป็นเพราะว่าพวกเขาตัดสินใจเร็ว พวกเขาไม่ได้รอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบ ไม่ได้รอให้โลกหยิบยื่นโอกาสมาให้ แต่พวกเขาเป็นฝ่ายคว้าโอกาสเอาไว้ก่อนที่มันจะหายไป ตรงกันข้ามค่ะ คนที่คิดเยอะ คนที่ลังเล คนที่กลัวความผิดพลาด สุดท้ายพวกเขาก็ไม่ได้ทำอะไรเลย และสิ่งที่เหลือไว้ก็คือความเสียดาย คนรวยเขาไม่ได้เริ่มต้นที่เงิน แต่เขาเริ่มต้นด้วยวิธีคิด อย่างที่สุภาษิตจีนได้กล่าวเอาไว้ว่า โอกาสก็เหมือนเมฆ ผ่านมาแล้ว แล้วก็หายไป ความหมายคือว่าถ้าคุณมัวแต่ลังเล โอกาสก็จะลอยหายไป และคุณก็จะไม่มีวันได้มันคืนกลับมาอีกเลย ลองนึกภาพว่ามีหุ้นตัวหนึ่งราคาถูกมาก และคุณรู้ดีว่ามันจะต้องพุ่งขึ้นในอนาคตอย่างแน่นอน แต่คุณลังเล เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวขอดูอีกหน่อย แล้วพอวันรุ่งขึ้น หุ้นตัวนั้นก็ขึ้นปรับขึ้นไปสูงถึง 50% แล้วคุณทำยังไงคะ คุณก็อาจจะบอกตัวเองว่า รอเดี๋ยวให้มันลดลงอีกหน่อยเดี๋ยวค่อยซื้อ สุดท้ายหุ้นตัวนั้นก็ขึ้นไปถึง 500% แต่คุณก็ไม่สามารถซื้อได้แล้ว นี่แหละค่ะ คือตัวอย่างของคนที่ไม่กล้าตัดสินใจ และนี่ก็คือเหตุผลที่ว่าทำไมบางคนถึงรวยขึ้นเรื่อยๆ แต่บางคนกลับอยู่ที่เดิม คนรวยเขามองหาโอกาส แต่คนจนส่วนใหญ่มักจะมองที่ปัญหา คุณเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมเศรษฐีถึงรวยขึ้นเรื่อยๆ ก็เพราะว่าพวกเขากล้าลงทุน กล้าลองผิดลองถูก กล้าตัดสินใจโดยที่ไม่รอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบ แต่ตรงกันข้ามค่ะ คนที่ไม่มีวันรวยขึ้นเลยก็คือ คนที่มัวแต่นั่งคิดแต่ไม่ลงมือทำ พวกเขาอยากลงทุนแต่บอกตัวเองว่าเดี๋ยวก่อน ขอศึกษาเพิ่มอีกหน่อย อยากทำธุรกิจ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวขอไปดูตลาดก่อน อยากจะพัฒนาตัวเอง เดี๋ยวก่อน ขอให้มีเวลามากขึ้นก่อน สุดท้ายก็ไม่ได้ทำอะไรเลย จงอย่ารอให้ดวงจันทร์เต็มดวงก่อน ถึงจะเริ่มออกเดินทาง ก็คืออย่ารอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบก่อน ถึงจะเริ่มต้นนะคะ เพราะโอกาสมันไม่ได้รอคุณ ต่อมาข้อ 7 คนที่กลัวความล้มเหลวที่สุดก็คือคนที่ไม่มีวันประสบความสำเร็จ คุณเคยอยากทำอะไรบางอย่างไหมคะ อยากจะเริ่มธุรกิจ อยากจะลงทุน อยากจะพัฒนาตัวเอง อยากจะเปลี่ยนชีวิต แต่สุดท้ายคุณก็ไม่ได้ทำมัน ถามว่าทำไม ก็เพราะคุณกลัว กลัวความล้มเหลว กลัวว่าตัวเองไม่ดีพอ กลัวว่าจะถูกคนอื่นหัวเราะเยาะ กลัวว่าจะเสียเงิน กลัวการเปลี่ยนแปลง และเมื่อคุณกลัวขนาดนั้นนะคะ สิ่งที่คุณจะทำก็คือ เดี๋ยวก่อน คุณผลักความฝันของตัวเองออกไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่งคุณพบว่าเวลามันก็ผ่านไปแล้ว แต่ชีวิตของคุณก็ยังอยู่ที่เดิม เหมือนที่สุภาษิตจีนได้กล่าวเอาไว้ว่า เรือที่ไม่ออกจากฝั่งก็ไม่มีวันได้พบกับขุมทรัพย์ ความหมายก็คือถ้าคุณไม่กล้าออกเดินทาง คุณก็จะไม่มีวันค้นพบสิ่งที่มีค่า คุณเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมบางคนถึงเติบโตเร็วกว่า ทำไมบางคนถึงรวยขึ้นเรื่อยๆ คำตอบไม่ได้อยู่ที่ว่าพวกเขาเก่งกว่า แต่มันอยู่ที่พวกเขากล้าเสี่ยงมากกว่านั่นเอง คนที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่คนที่ไม่มีความกลัว แต่พวกเขาคือคนที่ไม่ปล่อยให้ความกลัวมาหยุดพวกเขา ถ้าคุณอยากจะไปได้ไกล คุณจะต้องกล้าลุยผ่านอุปสรรค จำไว้นะคะว่าคนที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่คนที่ไม่เคยกลัว แต่คือคนที่ไม่ปล่อยให้ความกลัวมาขวางทาง ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะทำธุรกิจ ลงมือทำแม้ว่าคุณจะกลัว ถ้าคุณอยากจะลงทุน เริ่มต้นแม้ว่าคุณจะยังไม่มั่นใจ ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนชีวิต ลุยเลยค่ะ แม้ว่าคุณจะยังไม่พร้อมก็ตาม เพราะอย่างที่สุภาษิตจีนได้กล่าวเอาไว้ว่า อย่ารอให้พายุผ่านไป แต่จงเรียนรู้ที่จะเต้นรำกลางสายฝน ความหมายก็คืออย่ารอให้ความกลัวหายไปนะคะ แต่จงลงมือทำไปพร้อมกับมัน เพราะสุดท้ายแล้วค่ะ อนาคตที่คุณอยากได้จะเป็นของคนที่กล้าคว้ามัน ไม่ใช่ของคนที่รอให้มันมาหาเอง และถ้าเกิดว่าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่เมย์จะลงในทุกวัน อย่าลืมนะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ นะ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 